วะนะ
น่าจะอันนั่นแหละ มึงมีตี้ป่ะไม่มีไม่มีตี้มาตี้กูด้วยนะสองว่างสองพอดี
เออมึงชวนเลย
กดกดหนึ่งมาได้ป่ะ
อืมได้ม่านแล้ว ได้ม่านกันไฟห้าสิบเจ็ดแล้วอะ
เอากูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
ยิงสี่สาม ยิงห้าสาม
เออมีเอาอะไรวะไปครับไหลไปเลย ไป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  go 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 ไหลไปครับไหลไป เดี๋ยวขอ
อืมได้มาแล้วโคตร
ปิดคนแป๊บ
โคตรแสบ
ตอนนี้คิวได้นะแต่ถึงถึงในเมืองอ่ะเราพยายามโฟกัสปั้นก่อนเลยนะครับ ผมบ้านครับป้าครับ
เอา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  กำลังไปแป๊บนึง
ผมบ้านผมบ้านด่วนๆ ได้ปะวะ โอ้โห
ได้กิวหมาได้ไป
ไม่ได้ได้ไงวะโอเคเหลือยูจางละเอ้ยเหลือชายแฝงละ มาครับมาครับมาครับ เฮ้ยอย่าลืมแปลงร่างด้วยนะ
แปลงแล้วแปลงแล้ว
ต้องกลัว ปั้นครับบ้านเอ้ยปั้นก่อนปั้นเร็ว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 ทำไม่เยอะโหเลือดลดไวมากเลยเฮียเราได้ประมาณเนี้ย
โอ้
ค่อยๆไหลไปชิดล่างไว้ เขามานะตรงกลาง รอชนเลยนะครับ
จัดให้หนักหนัก อืมได้อยู่
ได้อยู่หมดไปสามตัว สู้ได้สู้ได้อย่าไปกลัว ตายหมดไอ้เหี้ยสี่ตัว
ขอ อืมขอตัดอากาศนะขอตัดอากาศนะ
อำนาจจิตอะพลังอำนาจจิตอะเข้าใจปะ
อืมสวยสวย
หมดหมดหมด ที่เหลือหนีแล้วที่เหลือหนีแล้วเก็บซาก หลังหลังอาจจะมีเกิดเกิดนะแบบไอ้พวกอมอมชุบไว้อะ ก็ช่างมันเดี๋ยวให้คิวคนอื่นเขาเก็บไปเราไปรวมหน้าวาข้างล่างครับผู้ละผู้ไอทะเลสาบผู้อย่างนะ
เล่นสาย
รวม
สายตัดอากาศแม่งฆ่าได้ทีละตัว
ขวา
ที่ผมจะ
สี่ตัวสี่ตัว
เดี๋ยวล้วงพวกเวทฮะ ขุดล้วงพวกเวทหน่อยนะขุน
โอ้ยกดอะไรเนี่ย
ใครเล่นขุดล้วงพวกเวทหน่อย
ตายหมดขวามานะยูจังออกขวามา
ขวาก่อนเอาขวาก่อน
ดูได้หมดไอ้สัตว์มาดิ สัตว์กูมีจิต
เออเยอะ
มาดิมันหนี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 มันหมดมันหมด มันกระจายกันแล้ว
สวย
ล่วงไป เข้าวาร์ปเลยครับมันน้อยแล้วไอ้มันเมื่อกี้มันมามันมันเข้าวาร์ปมาเจอเราพอดีไง
สวยสวยสวย
โหกูตายเฮ้ยเอ้ยดันมาดันมาหมดแล้วหมดแล้ว
สวย
สู้ได้ดิสู้ได้ดิ
สวยสวยสวยเอาเอาเอาได้ดูได้อยู่
ไหลมา
เออ
ขอบใจมากก๊อฟ
ขอตัดอากาศทีเดียวเท่านั้นแหละตก
โอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะเนี่ย ดันไป
สวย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 
คิวเราโหดหรือเปล่า
เออ
แต่จิตเจิดไม่ได้ใช้แล้วตอนวิ่งไล่ไหนเฮีย
ดันเลยดันเลย
กูพิมพ์ก่อน กำลังตีตูตกกุ้ยจี ลูกตายเกลี้ยง <laughs> ใช่ลูกลูกตอนนี้มันต้องขั้นสี่แล้วอะ ไม่งั้นโดนสาด skill หมู่
ใช่ใช่
แบบแป๊บเดียวหาย
เล่นสายตัดอากาศแม่งฆ่าได้ทีละตัวว่ะ
อ่านักเวทครับ
แต่ได้ชัวร์
ฟังผมนะตีป้อมนะคนที่คุมลูกยังยังยังไม่นี่มากอะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตีประตูนะครับไม่ต้องตีประตูไม่ต้องตีประตู เพราะเดี๋ยวลูกอาจจะตายได้ พยายามชุบกูนะกูกำลังสาด skill เข้าประตูอยู่กูอาจจะตาย
อืม
โหล่วงอ่ะล่วงเป็น
แม่
ล่วงอยู่อ่ะ
ตัดอากาศใส่ ดอกหมื่นอ่ะหมื่นแปดอะกูอะตัดอากาศใส่กำแพงอ่ะ <laughs> เหี้ยอย่างแรง
ใช่เหรอ ได้บวกอะไรมาเนี่ย
บวกสิบบวกสิบ
ใจเย็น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  ผมเข้าไปผมเข้าไปผมเข้าไป
แต่แม่งเดียวอะโทษที
ผมเข้าไปผมเข้าไป
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย ชุบด้วยชุบด้วย ไม่ไม่มีใครชุบเลย
สู้ได้สู้ได้เยี่ยเราโหดแม่งหมดแล้วมันหมดเลยนะเนี่ย ตัดอำนาจจิตไอ้เหี้ยเวฟหนึ่งก็คือห้าห้าหกตัว ชุบกูทีจิตตายไอ้เหี้ย
เออชุบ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 
เกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว เฮ้ยหมดไอ้สัตว์โอเคโอเคโอเคไหลไปประตูหูศพเป็นเป็นเป็นบานไอ้เหี้ย จอบประตูนะใจเย็นนะ
โอ้
โหสุดยอดจิต ยึดแล้วสุดยอดทุกคนเก่งมาก
เนี่ยเดินถึงตัวยังไม่ทันทำอะไรเลยตายละ
ตีตกหมดครับ
ไอ้เพื่อนเข้าแล้วนะครับ
ไปยึดได้แล้วก๊อป
ก็
โอเค ดูจางโอเค
สวยสวย สุยโจมันโดนตีอ่ะ
โอเคกู
นิ่งอยู่เลยไม่เห็นมีใคร
มาครับหลังใครยังช้าอยู่ที่ผม มาที่กูมีคนเดียวดีกว่าไอ้เหี้ย
มีมีกิวอื่นไปยืนอยู่หน้าประตู
<laughs> โอเค
อืม
ฮะเขียวอยู่หน้าประตูเหรอ
เยอะนะเยอะเยอะ
ที่
ประมาณประมาณได้ไหมครับ
กำแพงฉายแสง
ตอนนี้
รอก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่ง
มันประมาณหนึ่งกิวอ่ะ
หนึ่งคิวเหรอ
น่าจะเต็มกิวด้วย
นัดมา ได้อยู่นัด
อ๋อ
กับฝั่งเรา
ได้อยู่ถอยมาถอยมาพวกเราถอยมารอนัด
ของเรา
เอางั้นมันงั้นรวมที่ฉายแสงออกวาร์ปขวาก่อนก็ได้อืม
มีมีอยู่
ง่ายดี
นัดเดินมาเลย
เดินไปเลยเหรอ
ได้อยู่มั้ง อืมเดินมาเลยเดินมาเลยก็ได้
โอเคงั้นไหลไป
เดินมาเลยเดินมาเลยมันมีคนตีอยู่
อ๋อโอเคโอเคทุกคนไหลไปไหลไปประตูฉายแสงออกเลยครับนึกว่านึกว่าหนีกันมาอยู่ไง ไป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  ชากี้ว่ะ สวยครับ จะมีวันนี้จะนอนบ้านหรือจะมีว่านนอนไหมนะ
เฮ้ยมีบ้านนอนแล้ววันเนี้ย
วันนี้จะสักกี่เอ็มดีถ้าได้บ้านสักกี่เอ็มดี ห้าสิบเล็บละ
มะพร้าวมันชนกันอยู่
โอ้ยเยี่ยโคตรเยอะเลยทุกคน
อืม
จิตกูต้องมาล่ะจังหวะเนี้ย
นัดมาเลยเดี๋ยวตรงกลางเลยมันก็มึงโดดเข้าไปเลย
โอ้ยหกตัวหาย
ชุบหน่อยชุบหน่อยบนบนเออ
ไปโอ้โหสิบตัวโอ้ยเว็บเดียวสิบคนน่ะ
โอ้ยน่า
เหี้ยอำนาจจิตมันโกงอย่างนี้มึงคิดดูจิตตักเวจะขนาดไหนไอ้สัตว์กูร้อยร้อยจะร้อยแล้วอ่ะจะถอยร้อยละ
อิจฉาเลย อืม เออมึงความหวังหมู่บ้านเลย
แต่แต่
กูรอจิตบุตรสั้นเนี่ย
เนี่ยร้อยละ <laughs> ไอ้เหี้ย แต่มันเยอะมากเลยว่ะเหี้ยมึงกันอะไรขนาดกันขนาดนี้วะเนี่ยมันมีอะไรดีวะตรงเนี้ย
ยังดุ
แม่งสู้ไม่ถอยเลย
เออมันมีอะไรดีวะ
มึงโดดเข้าไปกวาดจากหลังมาเลย
เออตี้เมฆอะตี้ของเมฆนะว้าไปที่ปากธงเลยกุ้ยจีออกโดนตีอยู่ไปตี้เดียวพอไปตี้เมฆพอ
โอเคโอเคไปที่ปักธงเลยนะ
ตีเมฆนะตีเมฆอะ
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
เฉพาะตี้เมฆนะครับ ส่วนที่เหลือดันตรงนี้ต่อ เมฆแล้วก็บอกสถานการณ์กูด้วยว่าเยอะแบบแบบนี้ไหมหรือว่าเราเรามึงมองคิดว่าเราไหวอ่ะเออเรียกเลย
โอเคโอเค
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะก็ก็เรียกอ่ะแต่ถ้ามึงไหวก็ไม่ต้องเรียก
โดนท่าเรือกุ้ยจีครับ โอเคโอเค
ใครวิ่งเข้าไปข้างในวะนะ ไอ้เหี้ยมันก็ชุบอยู่กันตรงเนี้ยเนาะ <laughs> มันต้องมันต้องขยับทับด้วยไง โอ้ยเหี้ยกูตาย มีใครชุบไหมเหี้ย ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยต้องค่อยๆดันด้วย ไม่มีใครชุบกูจริงดิ เออเหี้ยป่าเอกว่ะ
บางทีตายมองไม่เห็นเลย
ป่าเอกว่ะ เฮ้ยเราได้อยู่เราดันไป
เฮ้ยกุ้ยจีออกได้อยู่
กุ้ยจีออกมีประมาณสามตัวนะอยู่ตรงผมอ่ะ
อ่า
ได้
เชี่ยใช้แสงเยอะมากอะ
อืม
เว็บใช้เดี๋ยวนะมามาปักกันก่อนนะเว็บใช้แสงมาช่วยกุ้ยจี กุ้ยจีครับ กำกำลังไปดันอีกรอบ เฮ้ยมันโยกมากุ้ยจีตกแล้ว
ถ้า
นี่ไงกุ้ยจีโดนตีละ ทุกคนว้าพี่กุ้ยจีแล้วครับไอ้ยูจางพูดผิดเฮียตกปาก ลนไงลนเอ่อมาที่ ยูจางลงเตรียมเลยที่เราเซฟกันไว้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ ก็คือเซตเมื่อกี้ก๊อฟที่แบบ เยอะเฮี้ยร้อยคนอ่ะอะ ร้อยอ่ะ ทุกคน หวดหน้าประตูเดือดเหมือนเดิม เฮียมัน มันไม่กลัวตายมันวิ่งเข้ามาหากันขนาดนี้
อืมมันวิ่งผ่าไปเลย
แบบ หรือว่ามันแบบกดบอทแล้วมันไหลลงมาวะ โอ้โหคือหนึ่ง skill สิบศพอะไอ้เหี้ย มึงเห็นตรงหน้าตรงข้างหน้าปะ แต่ถ้ามีจิตอีกสัก นิดนึงนะคือแม่งหายไวมากนะจิตมันโกงแบบมากๆเลยครับ กู มันต้องค่อยๆทับไปด้วยว่ะเหี้ยมันไม่งั้นมันชุบแบบเหมือนชุบตู้อะเหี้ย โอ้เหี้ยเอ้ย แต่ก็แต่ก็คือดันไม่ได้เหมือนกันอะคือมันก็ดันไม่ได้เราก็ดันไม่ได้เหี้ย เฮ้ยทำไมกูวิ่งตามใครไปวะนะไอ้เหี้ย มันมีตัวแหลมออกมา จริงๆเขาอยากโถมหลังนะแบบว่ามีก๊กหนึ่งอะไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังแม่ง โอ้ยเย็ดแม่เอ้ยคือมันเยอะกว่าเราแล้วเนี่ยแต่มันดันเราไม่เข้าไอ้เหี้ยคือมันจะอยู่ตรงนี้นานไหมไอ้สัส หรือจะปล่อยยุจางแตกดีเฮ้
ต้องไปเอาตัวชุบที่อยู่ข้างหลังอะ
ใช่
ไม่งั้นมันก็เกิดอยู่เงี้ยเรื่อยๆอะ
ใช่ เหี้ย จับขึ้นตรงบ้านนะทำไมเขาไม่บอกในในในพัน
ออกยังยังไม่มี
เฮ้ยมันบางแล้วนะเนี่ยไอ้เหี้ยมันเหมือนมันกลับเหรอมัน มันบางลงอ่ะเออกูรู้สึกว่ามันบางลงอ่ะเมื่อกี้เดินออกไปหน้าหน้าประตูได้นิดนึงอ่ะ เฮ้ยบางลงจริงอันนี้เราบางลงจริงกูไม่ได้คิดเอง
เท้าเท้าออกจากด้านบน
ออก ออกขวาออกขวาออกข้างบนอ่ะออกข้างบนได้
หมดนะ เราเราไปพร้อมกันปะล่ะเดี๋ยวพาศาสตร์ skill ไปก่อนเปิดทางเปิดทาง
มาแล้วออกมาแล้วไอ้เหี้ยก็ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไปไปทุกคนไปไปไหลไปไหลไป
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาทางข้างบน
ไหลมาไหลมาไม่ได้เล่นได้ด้านบนด้านบนไหลด้านบน
มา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 เล่นโซนบนโซนบนชิดมาชิดมาขอบบนอ่ะ ตั้งโซนบนเอออันนี้ แล้วก็โถลงไปด้านซ้าย ซ้ายล่างนิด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 
เริ่มเริ่มถอยแล้วด้านบนมันเริ่มถอย
มันบางไงมันบางแล้วไอ้เหี้ยเก็บให้หมด
สวยสวยสวย
มันกลับไปกันบ้างไงตอนนี้ฉายแสงฉางซาฝั่งซ้ายสีฟ้าหมดแล้วอะ
โดนเนี่ยโดน
โดนไม่ดี โดนไม่ดีเจออำนาจจิตไอเวน
โดนเมื่อกี้เมื่อกี้มาเล่นสายสายไงแม่งหน้าลิ้นแม่งขนาดเลยแม่ง
โอเค ทนอยู่ตอนนี้ทนอยู่หน้าประตูตอนนี้คือมันเสียเปรียบแล้วไอ้เพื่อนพวกมันอ่ะมาอยู่ในประตูด้วยถ้าเกิดเคลียร์เคลียร์ศพเพื่อนพวกมันที่อยู่ในประตูได้มันจะเข้ามาชุบไม่ได้มันไกลไป ไปดันออกครับดันออกดันออกเลยดันออกดันออกดันออกโถมออกไป
ดันได้นะน้อยแล้วน้อยแล้วดันได้
ใช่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 ดันออกไปดันออกไป
มาเด
สวยนะสวย
มาเดมา
สวยหมด เข้าใจยังเมฆเข้าใจยังเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยโดน
สวยสวย
ที่กูอยากให้ปักตรงเนี้ยเพราะมันกันง่าย
ทั้งแดงโดนทั้งเขียว
จบเนี่ยเราโยกเราโยกคือเราโดดได้สบายเลยอะ
กูอ้อมมาหลังมันอยู่เออ
ลูกตายเกลี้ยงเลยแม่งเอ้ย
มึงรู้ป่ะตอนนี้เราโดนทั้งแดงโดนทั้งเขียวเลยนะตกโดนเขียว
ใช่ใช่ใช่ มึงเห็นป้ามันสลับกันมาเลยอะ
ออกโดนแดง
สิบ นาที สุดท้าย พวกผมไปยึด ทวีโจได้ไหมครับ แปดนาทีดีกว่านะแปดนาทีดีกว่าปะวะหรือสิบนาที สิบนาทีมันจะ
จิบดีกูเล่นสองรอบ
สิบนาทีเนี่ยดีสุดแล้วอันเหนียว
แต่สิบนาทีอืมก็ได้อยู่แต่ถ้าการสิบนาทีเรายึดไว้นี่คือก็ น่าจะเหนื่อยอยู่นะแต่ก็ลองดูลองดู ไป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  เออ มันน่าจะอ่านฝีเปล่าวะเออฝี ฟอฝาฝาฝี เออฝีเฮ้เท่ว่ะเฮีย
ต้องเหอเป่ยเนี่ย
เออชื่อชื่อ
ชื่อมันมั่ว
เหอเป่ย
เหอเฟยมัน
มันต้องชื่อเหอเป่ยอ่ะ
มันทำให้เราโง่
เหอ
ชื่อใน
นะ
เป่ย
โทรศัพท์มันมั่วแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่
เหอเป่ย
เออเฟยเออเฟยก็ได้ <laughs> เอาเข้าใจตัวกันแล้วกัน
มันต้องเป็นเหอ
เออเฟยตีกันอยู่อะ
นี่ไงอยู่ตรงกลางพอดี
ถ้ากูจีเราโดนเราก็ต้องกลับไปเลยนะแต่น่าจะเงียบสงบอยู่
มากันครบยังอ่ะเพราะหน้าวะฝั่งนู้นมีอยู่สองตัว
ไป
ตรงนี้ มาเลย
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ
ออกมาเลยออกมาเลยครับ ทุกคน
ก็มาเลยครับ อยู่ในเมืองนิดเดียวปรับลาย
นิดเดียวนิดเดียว
เข้ามาข้างในได้แล้ว
เออตีปั้นเลย เมฆเมฆกลับไปออกให้กูหน่อยได้ปะว่าเยอะแค่ไหน
อืม ที่ไหน
ไอ้กุ้ยจีออกไง
ได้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 
เดี๋ยวที่เหลือที่เหลือเรา ที่เหลือเราตีปั้นสักประมาณให้มันเหลือแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะยังไงบ้านเราก็ได้ถ้าเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ เอาตีเมฆไปมาให้หมดเลยเขาเขาบอกเขาเยอะมากที่ที่เหลือปั้นอะเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์เองพอต่อให้กิวอื่นตีไปแล้วก็ยังได้อยู่ อันนี้มีกิวอื่นอยู่ใช่ปะตีแตกเลยอะไรเหี้ยช่างมัน
เอ้ยปั้นพอแล้ว
มันมันมีกิวอื่นตีด้วยครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรเออทุกคน warp ไอไปนี่ warp ไปที่ปักที่ปัก
เฮ้ยเราได้บ้านนะ
ใช่ใช่ warp ไปปักด่วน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 กุ้ยจีโดนกุ้ยจีโดน
ได้บ้าง
ตอนนี้อยู่กุจิออก
กุ้ยจีออกมันอยู่ในเนี่ยมันเนี่ยมันอยู่ตรงที่ในในในนี่แล้วในในนี่เลย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เอากุ้ยเจ็บก๊อฟช่วยกูด้วย
ไปก่อนแล้วเพื่อน เข้าถ้า
มาครับมาเร็วมาเร็ว
วับเข้ามาในเมืองเลยในเมืองก็อยู่ในโดนกันอยู่
มันอยู่ในเมืองอยู่ใช่ปะ
โอ้โห
อยู่ในเมือง
มาไปเราเคลียร์เราเคลียร์หน้า warp ก่อน
โดนเลย
ไอ้เพื่อนมาแล้วฟูจีอ่ะน่าจะหมดแล้วในเมือง
วิ่งปีหมดนะในเมืองอ่ะ
โอเค
เราจะวาร์ปกลับไหม
กลับกลับกลับทุกคนทุกคน warp ไป warp ไปที่เออ save เมืองเสร็จแล้วใช่ไหมเราเรา warp ไปที่สวีโจต่อแล้วก็ save เมืองที่สวีโจต่อเลยครับ
รับหนักเลยเนี่ยสวีโจเนี่ย
ใช่มันสายเนี่ยออกโดนโจมตีแล้วครับ ไปดูออกไปไปดูออก
โอ้โห
ผมอยู่ออกนะประตูครึ่งหลอดมีประมาณสามตี้
ยังไม่ทัน
สามตีไปทุกคนโถมไปนู่นเลย
โอ้โห
จะแตกแล้วประตูอ่ะ
เคเค ตอนนี้ทุกคนกำลังเข้าลงเตรียม save อยู่น่าจะไม่ทันปะหรือว่าการในเมืองรอดีวะเนี่ยรอในเมืองดีกว่าไม่ทันไม่น่าทัน
ตอนในเมือง
ได้ในเมืองในเมืองกลับเดินกลับเลยมันเยอะกว่า
อ่ะเออ ทุก ทุกคนทุกคนรอในเมืองเลยรอในเมือง save ในเมืองดีกว่า มันการยากเนี่ยบอกแล้วมันมัน ห้านาทีเองเนี่ยห้านาทีก็คือแป้งมาแล้วอะ ต้องต้องต้องยึดห้านาทีหลังอะมาแล้วเขาเข้ามาแล้วนะครับ เต็มตัวเต็มตัว มามามาสู้ได้สู้ได้สู้ได้มีไม่เยอะมีไม่เยอะ คนเท่าเราเลยแต่เราเก่งกว่าแค่นั้นเอง โหยเหี้ยเอ้ยไม่มีกระบี่ลงทันด้วยไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่
สู้กันอยู่เผา
รูปปั้นนะรูปปั้นน่าจะโดนแล้วป่ะ
ยังยังยังสู้กันอยู่นะ
ยัง
สู้อยู่โอเคโอเคชุบชุบชุบไอ้รีบมาเติมครับรีบมาเติมรีบมาเติม
วับขวา
หลังมาไวหน่อย ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
อืม อืมอืมเด้งนอน ไม่มี skill อยากได้จักรเหล็กมากเลยยัง drop ไม่ได้สักที
อุ้ยล่วงไปดีสัตว์ ตอนนี้เขาจะชนปั้นแล้วนะทุกคนรอรับแรงกระแทก
นั่นเลย ออกออกมีประมาณสามสามตัวนะ
โอเค ตกมาแล้วใช่ไหมไอ้ตกนี่แตกแล้วใช่ปะประตูอ่ะผมเพิ่งหลุดไอ้เพิ่งเข้าเกมมาหลุดไปเมื่อกี้
กูกำลังไปเช็คกูกำลังไปเช็ค
เอองั้นสกอร์ให้กูหน่อยเมฆเมฆเมฆดูออกให้กูหน่อยสวีโจออกเมฆไปฝั่งเมฆอะฝั่งขวา
ออกมีประมาณตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว
โอเค
ตกเลือดเต็มอยู่นะ
โอเคงั้นทุกคนมารวมออกเออสวีโจออกครับด่วน สวีโจออกสวีโจออก ตกเลือดเต็ม ที่หลุดเฉย
ใครใครอยู่ในสุดอะเคลียร์มันหน่อยดิมันวิ่งหลุดไปตัวหนึ่งอะ
มีคนอยู่มีคนเคลียร์อยู่
ตายไปแล้ว อ๋ออยู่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 
ล่วงแล้วล่วงแล้วผมแทงไปแล้วไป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 ออกไปออกไปออก
หน้า warp เยอะหน้า warp เยอะ
โอเคงั้นรอรับเลย มันกำลังจะเข้ามาใช่ปะ
รอในเมืองเลยรอในเมืองเลย
โอเคตอนในเมือง มาแล้วมาแล้วเซตเดิมเซตเดิม มาเยอะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ ตายหาหมดไอ้เหี้ยงั้นน่ะ
นั่งรอ
โอ้โหแล้วมันเข้ามามาตะด้วย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สู้ได้สู้ได้สู้ได้มันตายหมดเลยมันตายหมด สงสารลูกน้องว่าออกมาคือมันไม่ได้มาตะด้วยเหรอวะลูกน้องอะ ตายห่าหมดแล้วนี่ ไอ้เหี้ยทำไม
มีตัวหลุดไปแถวรูปปั้นด้วยสองสามตัว
ตายตาย
งั้นขุนพลตามขุนพลตามขุนพลนักเวทก็ได้แต่คนคุมลูกอะอยู่นี่นะค้ำไว้ค้ำไว้คนคุมลูกอะ
ไล่ดูด้วยนะ
อยู่อยู่
คนคุมลูกต้องยืนฮิวยืนฮิวโซนตรงนี้ไว้
ลูกลูกเหลือสามลูกตายไปสาม
ลูกเรือสาม
เมืองกู ไป
ลูกลูกลูกต้องทันสี่ด่วน
ลูกตายไปแล้ว
หนึ่งนาทีเพื่อนเอ้ยอย่าอย่าอย่านี่อย่าเผลอตกนะเราอาจจะแตกฝั่งตก
โอ้ย
กูกูไปดูกูไปเช็คให้กูเช็คให้
ไอ โอเค thank you เพื่อน
อยู่อยู่ในเมืองกันนะเดี๋ยวผมไปสเกลข้างนอก
ได้เลย จริงๆอยากอยากไล่นะถ้าเกิดข้างนอกมันไม่น้อยอ่ะ
ข้างนอกเหลือประมาณสี่ห้าตัว
ไปแล้วเดี๋ยว
ไปทุกคนเขาออกมาไล่ไปไกลเลยเดี๋ยวมันจะรวม
ออกเหลือสี่ห้าตัว
โหมันเอามาตายอ่ะ
โอ้ ย
ออกไล่ไปไล่ไป โหกูตายที่อะไรวะโดนอะไรวะ
เดี๋ยวไปไปสภาพนี้แหละ ไปสภาพนี้แหละไปไปไปก่อน
ตกเป็นไงบ้างก๊อฟเพื่อน
ออกหน้า warp หมดแล้ว
ตกไม่มีอะไรตกสบาย ประตู
สบายดีนะ
ประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหม
ครึ่งหลอด เออประตูครึ่งหลอด
ตั้งใจเมืองปิด
อยู่อยู่ไอ้งั้น
สวยสบาย
ประตูเลย
งั้นมึงอยู่ไว้เลยก็ได้อยู่ไว้เลยก็ได้อยู่ไว้อยู่ตรงนั้น
ประตูกูเลย
เย้
เอาตรงนั้นจบเลยเว้ย
วู้
ในบ้าน
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ได้นอนแล้วเรา ได้นอนแล้ว
ว้าวได้บ้านนอนแล้วด้วยเฮ้ยบอย เฮียอย่างโหดกิวเราไอ้สัตว์คือวันนี้โหดมากผมผมชมจริงๆนะคือแม่งโดดโดดไปช่วยตัว กุ้ยจีเสร็จโดดมากันบ้านตัวเองเฮียแล้วก็โดดไปนู่นไปนี่ไอ้สัตว์นึกว่าลิง เฮ้ยเฮีย
ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ววันนี้
คือวันนี้เราโหดสัสๆอ่ะโหผมสุดยอดว่ะคือแม่งยื้อกุ้ยยุยยุยใจอย่างนานสุดท้ายเราโถมโถมอ้อมบนอย่างที่ก๊อฟบอกใช่ไหมเปิดทางปุ๊บจบเลยแม่งแตกหมดใช่ไหมเสร็จปุ๊บกลับมากันกุ้ยจีต่อกุ้ยจีหายหมดปุ๊บดันสวีโจต่อยอด
โลโล
วู้ มันจัด
โหดครับ
ผมเมื่อกี้ผม
ฮัลโหล
ครับผมได้ยินครับคนกลาม
ครับโอเคครับมันมากครับขอบคุณครับ
คุณใหญ่ วันมากครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวมาตีบล็อกคิวกันด้วยนะครับ
ใน Discord นะ